เชื่อบุญบาปแล้วไม่สบายใจเลย ถาม พอเชื่อเรื่องบุญบาปแล้วชักเครียด แบบว่าไม่สบายใจเลย ยุ่มยิ้มละเอียดยิบไปหมด อะไรอะไรก็เหมือนเป็นบาปทั้งนั้น จะเป็นคนดี เป็นคนพุทธขึ้นมากับเขาสักคนหนึ่ง ต้องทำดีให้ได้อย่างคุณดังตรินว่ามาทั้งหมดเลยหรือ การที่ผมตอบคำถามของแต่ละคนนั้น เป็นเรื่องของเขา เป็นปัญหาเด่นๆโดยเฉพาะของเขาครับ บางทีคนเราพลิกชีวิตเปลี่ยนแปลงไปได้ ก็เพราะหลุดจากปัญหาใหญ่ที่กำลังติดขัด ด้วยการสละต้นเหตุแห่งปัญหาเฉพาะตัวไปเท่านั้น ขอบเขตวิธีดำเนินชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองนั้น พระผู้มีพระภาคท่านจำกัดวงไว้สั้นๆเพื่อจำง่าย3ประการคือ ละกรรมชั่วทั้งหลาย ประกอบกรรมดีทั้งปวง และทำใจให้บริสุทธิ์ อย่างไรก็ตาม คนเราเต็มไปด้วยม่านหมอกโมหะห่อหุ้ม ทำให้เห็นผิดเป็นชอบ เห็นบาปเป็นเรื่องธรรมดา หรือกระทั่งเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เพราะฉะนั้นบางทีจึงจำเป็นต้องคุยกันทีละข้อ ทีละประเด็น ว่าอย่างไรเรียกบาป ทำไมถึงเป็นบาป ทำบาปแล้วจะได้ผลลัพธ์อย่างไร แน่นอนว่าคงเป็นไปไม่ได้ที่ใครสักคนจะเปลี่ยนแปลงความคิด เปลี่ยนแปลงวิธีพูด และเปลี่ยนแปลงการทำมาหากินทุกๆข้อในวันเดียว อย่างไรก็ตาม คงเป็นไปได้ที่เราจะมองเห็นตามจริง ว่ากรรมดำอันใดที่ทำอยู่เป็นประจำ แล้วปรากฏผลอยู่ชัดๆว่าทำแล้วเป็นทุกข์ เป็นความหม่นหมอง เป็นความเสื่อมทางจิตทางใจ พูดง่ายๆว่าเกือบทุกคนมีกรรมดำบางอย่างที่ส่งผลร้ายอย่างสำคัญอยู่เห็น ขอเพียงมีศรัทธา มีความเชื่อว่าถ้าเปลี่ยนกรรมดำอย่างใหญ่ที่สำคัญนั้นๆได้ ชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เอาแค่นั้นพอ สรุปคือ เริ่มเลือกเอาข้อเดียวก่อนก็ได้ครับ เมื่อคุณเปลี่ยนแปลงจุดที่สำคัญที่สุดได้ เส้นทางชีวิตของคุณอาจพลิกเปลี่ยน แล้วเห็นทางข้างหน้าว่าเป็นฟ้าสว่างเอง นับจากก้าวใหญ่ของชีวิตก้าวนั้น คุณจะไม่เห็นก้าวดีอื่นๆที่ตามมาเป็นเรื่องเหลือฝืนอีกต่อไป